สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันจันทร์ ที่ 14 สิงหานะครับ 2566 นี่วันนี้ผมมีพระ เก่าๆเลยนะครับ ต่อจากคลิปเมื่อวาน ก็แบ่งปันนะครับผม ตกค้างมีอะไรก็มาจัดอยู่ในนี้หมดเลยนะครับ ในราคา 300 บาท ปิดตามความชอบนะครับ ปิดตามความชอบนะครับผมปิดก่อนได้ก่อน นี่ มาเริ่มกันเลยนะครับ ปิดตามหมายเลขก่อนอื่นผมอยากให้เพิ่ม ID Line นะครับ ID Line เนี่ยเข้า ID นะครับถ้าเพิ่มเบอร์โทรนี่จะไม่ขึ้นนะครับ จะเป็นของน่าจะเป็นเบอร์เก่าที่เขาเคยใช้มาเพราะเบอร์นี้ผมใช้มา2 ปีละ แต่คนอื่นเขาน่าจะใช้ก่อนนะครับ เพราะบางคนเพิ่มเบอร์โทรแล้ว มันไปขึ้นเป็นรูปผู้หญิงนะครับ ไม่ใช่นะครับ ที่เป็นว่าอะไรเงี้ยไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ ผมมันชื่อ NONG ชื่อโหน่ง NONG นะครับไลน์ผมจะเขียนพิมพ์ ID เนี่ย AA5399PP นะครับ โอเคตรงกันนะครับ แล้วเพิ่มไลน์มา เวลาปิดก็คือพิมพ์ปิด EP มาด้วยนะครับ เดี๋ยวมันหลง EP มาปิดมา มันก็ไม่ตรงกันอีกนะครับ EP อยู่ใต้คลิปข้างล่างนะครับ ผมจะเขียนว่า EP เท่าไหร่นะครับ EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ 69 นะครับ EP 69 นี่ครับผม แล้วก็ปิดก็คือบอกหมายเลขมาได้เลยครับ อันนี้หมายเลข 20 หมายเลข 32 อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะถ่ายรูปกลับไปให้ดูจะได้ตรงกันนะครับ เพราะบางทีผมหยิบมาถ่ายรูปถ่ายไปถ่ายมาบางทีก็หยิบผิดตำแหน่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะครับ ทักกันได้ครับผม นี่จะได้ง่ายนะครับ เพราะบางคนโทรมา บางทีผมรับสายหนึ่งอยู่เงี้ย โทรมาผมก็ จะต้องคุยปิดจดที่อยู่รหัสไปรษณีย์เบอร์โทรเขานะครับ ก็จะใช้เวลานานหน่อย นานหน่อยโทรมาก็ไม่ได้รับบางคนนะครับ ถ้าสายมันซ้อนๆกัน2สาย3สายอย่างเงี้ย นี่ง่ายสุดถ้าทักมาทางไลน์เนี่ยผมไล่อ่านทุกคน แล้วผมก็จะบอกว่าได้ไม่ได้ แล้วผมก็จะถ่ายรูปกลับนะครับ นี่เข้าใจตรงกันนะครับ เริ่มเลยครับ หมายเลข1นี่ เก่าๆเลยนะครับ ลองดูนะครับ หมายเลข1นะครับ หมายเลข2ครับ ดูตามความชอบเลยนะครับ เก่าๆเลยนะครับ หมายเลข3ครับ หมายเลข4ครับ ก็มียุบมีย่นมีแห้งนะครับมีเก่านะครับธรรมดาของพระเก่านั่นเป็นยุคต้นนะครับมีคนบอกผมหลายคน ก็เอาตามนี้แล้วกันนะครับนี่ ใครชอบก็สะสมครับในราคา300 บาทครับผมทุกองค์ทั้งคลิปเลยนะครับ300 บาท หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6หมายเลข7หมายเลข8ครับ หมายเลข9หมายเลข10หมายเลข11หมายเลข12 หมายเลข13ปิดตามหมายเลขเลยนะครับ300 บาทตามภาพเลยครับปิดยังไงได้อย่างนั้นนะครับเฮ้ยไลฟ์ยังไงได้อย่างนั้นนะครับ13นะครับเก่าๆเลยนะครับ14ครับ ไม่หักนะครับไม่หักเป็นรอยร้าวรอยอะไรของความเก่าครับความเก่า14นะครับ15ครับ16ครับ17ครับเป็นเกศชโยนะครับ17แห้งๆเลยนะครับมีเปียก มีทองมีอะไรลอกล่อนมาแล้วนะครับครับ สวยนะครับเนื้อนี่จัดเลย17ครับ18ครับ แห้งเลยไหมครับทองเทิงนี่ลอกหมดละ19ครับ20ครับเป็นบางขุนพรหมนะครับ20 21 21นะครับ บางขุนพรหมนะครับผม22 23 24 4แล้วนะครับ300 บาททุกองค์ครับผมเบอร์โทรข้างล่าง ID ข้างล่างครับผมปิดตามหมายเลขนะครับ24และ25เป็นผงสุพรรณนะครับเนื้อดำเลยนี่มีจุดๆแล้วตรงไหล่ไหม3จุด นี่ ครับผม เป็นผงสุพรรณนะครับ25 26นะครับ นี่ลายนิ้วมือนะครับจัดสวยๆแกร่งๆเลยนะครับแห้งๆเก่าๆนะครับ แห้งมากนะครับ นี่26ละ27ครับ ผงสุพรรณนะครับนี่ลายนิ้วมือ27ครับ28นี่เป็นเนื้อแดงแดงสวยนะครับตัวนี้พิมพ์ A เลยพิมพ์ใหญ่เลย นี่ออกเหลืองๆหน่อยนะครับเนื้อจะเหลืองๆแดงเหลืองๆส้มๆอ่ะ สวยครับหน้าหนุ่มหน้าหนุ่ม นี่28 29ผงสุพรรณนะครับผงสุพรรณนะครับเก่าๆแห้งๆเลยนะครับ ลายนิ้วมือชัดเจนครับ29ละ30เป็นพระรอดนะครับ นี่ เนื้อดำๆแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ นะครับ30นะครับตรงนี้31เป็นพระรอดนะครับ นี่มีเส้นน้ำตกเนื้อดำๆเลย ก็ แห้งๆเหี่ยวๆเลยนะครับ 32เอ้ย31 32พลอดอีกองค์หนึ่งนะครับเนื้อดำ นี่เส้นน้ำตกชัดเจนนะครับในตรงนี้ ไหลตกลงมา เห็นไหม32เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรกับ ID ไลน์32ละ33เนื้อว่านนะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนี่แห้งเห็นไหมครับเก่ามาก33 34 35ปิดตามหมายเลขเลยนะครับติดตามหมายเลขเลย ในราคา300 บาทนะครับผมปิดก่อนได้ก่อนนะครับหมดแล้วหมดเลย นี่หลวงพ่อแก้วนะครับเนื้อว่านนะครับแห้งมากนะครับ นี่เลย34 35 36ครับ นี่เนื้อว่านแห้งๆอย่างนี้นะครับ37 38 38นะครับวันนี้ เนื้อว่านนะครับเนื้อว่านหลวงพ่อแก้วหลังแบะ แห้งมากเลยนะครับ เนื้อว่านนะครับ39 40ครับ นี่เนื้อว่านแห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ40แล้ว 41ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ เนื้อว่านนะครับเนื้อว่านนะครับ สวยเลยนี่มีรูเจาะข้างล่างเห็นไหมครับ นี่ เห็นไหมสวยนะครับเนื้อว่านสวยมากนะครับพิมพ์ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ เก่าแห้งมาก 41 42นี่เก่าๆแห้งๆเลยครับเนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวด นี่มี42 43เนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวด นี่มีรูมีอะไรแห้งจัด นี่43นะครับ44ครับ หลวงปู่ทวดกล่องไม่ขีดนะครับ นี่ แห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ เบอร์โทรกับดีไลน์นะครับเพิ่มเพื่อนดูภาพเพิ่มเติม44และ45ทวดนะครับแห้งๆแห้งอย่างนี้เลยนะครับเป็นเนื้อว่านนะครับเนื้อว่านหลวงปู่ทวดกล่องไม่ขีด36 46นี่นะครับทองเทิงนี่ก็เหี่ยวย่นยุบเป็นกาลเวลานะครับตามกาลเวลาหลวงปู่ทวดนะครับ46 47เป็นรุ่นกลางนะครับหลวงปู่ทวดก็ไม่ขีดเล็กลงมานะครับนี่จะเล็กกว่า นี่เป็น47ครับ เนื้อว่านนะครับหลวงปู่ทวดแห้งเลยไหมครับจัด47 48มี48รายการนะครับผม ปิดก่อนได้ก่อนปิดตามหมายเลขเลยที่ผมบอกนะครับเพิ่มลงเพิ่มลายกด ถ่ายรูปให้ดูนะครับในราคา300 บาทขอบคุณครับ